ไม่แล้วมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
พี่ป๊อก สวัสดีครับวันนี้เรามาไหนกันครับผม
มาสถานีตำรวจครับ
มาทำอะไรครับแจ้งความเหรอครับ
แจ้งความครับ
แจ้งความว่าอะไรครับ มาที่บ้านกัดกันเหรอครับ
มาที่บ้านกัดกัน
อ๋อโอเคครับผม
ผ่านพระควานครับ
เรามาทำอะไรกันครับ
มาปั่นจักรยานเล่นครับ
โอเคครับ
ไปแจ้งความที่ตำรวจสอนออะไรนะ
แต่ผมจำไม่ได้ครับสนอะไร ตอนนี้แล้วนะครับผมผู้คนหลั่งไหล มาชุมนุมกันครับผมนะครับผม
นี่รองหัวหน้าครับ
รองหัวหน้าแก๊งครับผม
รองหัวหน้าอีชั่วครับ
ไล่ใครนะครับ
ไล่ อีปูชั่ว
อ๋อ ทำอะไรกันตรงนี้ครับ
ปั่นจักรยานเสร็จแล้วครับแล้วก็มานั่งหาอะไรกินครับ
อ๋อ
เข้ามาทำอะไรแล้วครับเนี่ย
พักเหนื่อยครับ
พักเหนื่อยที่ไหนครับ
ที่สวัสดีเฮาครับ
อ๋อสวัสดีเฮานะครับวันนี้ครับผม
โอเคครับสนุกมากครับเหมือนมาเดินงานกาชาดเลย
อ๋อครับผมเดี๋ยวก็ ถ้าใครอยากสนุกก็มาปั่นๆกันได้นะครับผม